สนับสนุนโดยยูโรช็อกโกพายพายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต Ensure Gold ที่มี HMB และโปรตีนคุณภาพดีใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Gold มาม่าโอเค สควิดอิงสักเกมไหม แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง ดีมอลสนับสนุนทุกการเล่นให้ fail ได้ fail จนดีมอล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะ 24 ธันวาคม 2567 อยู่กับปุ้ยวัสมนค่ะ
ปอนสรันรักครับ
และจอยสจีค่ะ
เริ่มต้นวันนี้นะคะ หลายคนบอกอุ้ยจะใกล้จะคริสต์มาสแล้วเนาะ
ชุดแดงมาแล้ว
ค่ะ
ใช่ เป็นคริสต์มาสอีฟนะคะคุณผู้ชม
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ระมัดระวังกันหน่อยนะคะ คนที่อาจจะมีสติไม่เต็มร้อยก็มีอยู่ตามท้องถนนรวมทั้งพื้นที่ทั่วไป ต้องบอกว่าข่าวนี้ไม่รู้พิกัดจริงๆ แต่ต้องเตือนภัยค่ะ หนุ่มคนหนึ่งเป็นวินรถจักรยานยนต์อยู่ๆมีพี่ผู้ชายเสื้อแดงแบบนี้เลย แต่ไม่ใช่พี่ปุ้ยนะ
โอ้ ครับ
เอาไม้เบสบอลไปตีเขาค่ะ
เอา
เห็นชัดเลยว่าคือเธอถูกข่มขู่คุกคามทำร้ายร่างกาย
ครับ
อันนี้เป็นคดีความได้นะ
อืม
แต่ว่าล่าสุดเห็นบอกว่า
อ๋อ
น้องคนนี้น่าจะไม่สบาย
อืม
น่าจะไม่สบาย
อ๋อ
ถ้าหงายการ์ดแบบนี้นะคะ ก็ไม่แน่เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าญาติเองก็ต้องดูแลด้วย ถ้าญาติของคุณไม่สบาย ปล่อยให้ทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
ให้ความเป็นธรรมกับพนักงานด้วยนะคะ ส่วนเรื่องนี้ค่ะทางด้านของเวลาที่เราไปดูคอนเสิร์ต เรามักจะได้ยินเหตุการณ์ว่ามีคนตีกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวเพลงแบบร็อกบ้าง เพื่อชีวิตบ้าง แต่ว่าอันเนี้ยไม่เข้าใจจริงๆคุณผู้ชม เพราะดันมาเกิดกับคอนเสิร์ตของพี่มนแคนแก่นคูน งานนี้หลายคนบอกว่าไม่เคยเห็นพี่มนแคนเนี่ยศูนย์มาก่อนเลย
ก็ยังโชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับมาตามมันต่อนะครับที่นครราชสีมาครับกับกรณีอดีตเกษตรจังหวัดนะครับเมาขับรถพุ่งชนตำรวจจราจรนะครับเด็กนักเรียนและก็ผู้ปกครองบริเวณหน้าโรงเรียนเจ็บระนาวเลยครับกับอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่ภูเก็ตครับเมื่อผัวทะเลาะกับเมียปรากฏว่าผัวเนี่ยคือออกไปจากบ้านแล้ว7วันอยู่ดีๆวันดีคืนดีกลับบ้านมาทะเลาะกับเมียอีกรอบหลังจากนั้นบีบคอเมียตายคามือเลยครับ
ค่ะ
แลคตาซอยรู้นะคุณโตมากับกล่องนี้แช่กล่องนี้แล้วยังดื่มกล่องนี้ทุกเวลาก็เราโตมากับแลคตาซอยแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า
ชุดปาร์ตี้เสียบ ซื้อที่ไหนอะ โลตัส
เนื้อสัตว์ของกินเล่นพร้อมตี้ไอศครีมเบเกอรี่ถึง 8 มกราคม 2568 ช็อปปั๊บรับทันทีส่วนลดสูงสุด 220 บาท ถึง 1 มกราคม 2568 สุขพิเศษที่โลตัส
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้แฟนๆของอมรินทร์ทีวีนะคะจงประสบความสำเร็จความสุขนะคะพรใดๆที่เขาอวยพรกันทั่วโลกขอให้พรทั้งหลายเหล่านั้นนะคะมารวมกันและบังเกิดกับครอบครัวของท่านนะคะ
อนุโมทนาสาธุค่ะยังไงมีความสุขมากๆนะคะคุณผู้ชมชาวอมรินทร์ทีวีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
แลคตาซอยงาดำเข้มโปรตีนจากพืช plant-based ประโยชน์ทุกคำแลคตาซอยงาดำหอมงาดำอร่อยมาก
อมรินทร์ทีวี
แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรแล้วมีความสุขลูกจะทำมันได้ดี
ใหม่โฟร์โมสโอเมก้าสมาร์ทโกวันพลัส DHA 27 มิลลิกรัม วิตามิน B12 C และ GOS ความสุขจุดประกายการค้นพบโฟร์โมสโอเมก้าสมาร์ทโกวันพลัส
รถจะติดไปไหนนี่วันอังคารฮะวันอังคาร
อังคารทั้งทีพลาด KFC ได้ไงดิวผู้พันวันอังคาร 10 ชิ้น 199 บาท ถึง 24 ธันวาคมนี้
สนับสนุนโดยเราคือนมเปรี้ยวที่ถูกคิดมาเพื่อคนยุคนี้ดีไลท์ ข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง จิ๋วเจิ้งปู่เซินเจียวหนังนึกถึงยาจากสมุนไพรจีนต้องจิ๋วเจิ้ง กรุงเทพประกันชีวิตเชื่อมั่นในพลังของความใส่ใจ นมโฟโมสอร่อยที่หนึ่งของพวกเรา ซันซิลพาวเวอร์ช็อตทรีทเมนต์ใหม่ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้สวยปังใน1ช็อต
พาคุณผู้ชมไปที่ศาลจังหวัดโคราชกันหน่อยหลายคนบอกเฮ้ยอะไรอ่ะปีใหม่จะพาไปที่ศาล ไปดูคดีหนึ่งศาลพิพากษาหนุ่มคนหนึ่งให้จำคุกตึ้ง1 ปีหนุ่มคนนั้นได้ยินดังนั้นวิ่งหนีค่ะและหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจตามหาอย่างหนักจนกระทั่งเกิดภาพนี้จับได้ในที่เลยพ่อแม่เฟรมรู้
เอาพระมาคืนยายได้ไหมก็ยังดี
ไปมอบตัวด้วยนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาเป็นต้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่เราต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็ใกล้จะ7วันอันตรายแล้วด้วยเหตุการณ์นี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่ามีตำรวจจราจรเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มากำลังจะปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่โรงเรียนกำลังเลิก4 โมงเย็นนักเรียนเต็มหน้าโรงเรียนเลยคุณครูก็อยู่กันเต็มปรากฏว่าพอตำรวจท่านนี้ขี่รถมาถึงหน้าโรงเรียนไม่ทันได้ปฏิบัติหน้าที่ค่ะมีรถ CRV พุ่งมาชนจากด้านหลังอย่างจังค่ะ
เฮ้ยอุ้ยโอ้ย
อะไร